กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมคุณกลับมาอยู่กันในช่องระแซซัน Channel นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมคุณอยู่กันในรายการ reaction เพลงอีกแล้วนะครับผมนะไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะครับผมนะผมคิดว่าจะทำคลิปห้ามดุ้งอยู่นะครับผมนะแต่ก็รอแบบ ทีมงานเขาจัดโครงจัดคลิปมาก่อนนะครับผมนะแล้วก็ เพลงนี้นะครับผมที่เราจะมา reaction กันเนี่ยคือเพลงไร้รักนะครับผมนะของ HIGHHOT นะครับผม feat กับ เวซุสนะครับผมนะ เฮ้ยวีซุสไม่ใช่เวซุส <laughs> วีซุสนะครับผมนะ LAZYLOXY แล้วก็ OG-ANIC นะครับผม produced by วอร์มไลท์นะครับผมนะก็ การ reaction เพลงครั้งนี้นะครับผมนะจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ไปรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยครับผมไป โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของท่านนะครับผมนะโอเค เรามาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม เขามากับ The Gang นะครับผมนะ ข้าวบุรีเฟี้ยวจัด
ฉันนี่เขามาอยู่ในนั้น
นี่
เขาอยู่ในใจฉันฉันเหมือนคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคน
เลซี่ สุดยอดครับผม
ไร้รักฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอไว้ fuck โปรดอย่ารักกันเลย
มีท่าเต้นด้วย
เธออย่ารักฉันเล
มีท่าเต้นด้วย
ย เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค่
ฉันไม่คิดมีรัก Don't give a fuck แม้หลับฝันก็ไม่มีเธอในนั้นฉันจะชี้ให้ชัดฉันไม่คิดผูกมัดฉันแค่อยากเมาตอนที่เราเจอกันฉันยังฟรีสไตล์ชีวิตสบายไม่คิดอะไรนี่มันดีจะตายใครจะว่ายังไงก็ช่างแม่งไปดิ
เลซี่ครับ ตัดผมทรงนี้ก็เท่อยู่นะครับเลซี่ สนุกมากเลยเพลงนี้นะครับผมนะก็เป็นเพลงที่สนุกมากนะครับเพลงนี้
I'm just living my life ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเราแฟร์อยากกอดใครก็ตามสบายนั่น your man ไม่มีใครฉันไม่จำเป็นต้องกลัวแฟนไม่มีเขาจะคอยฉันเป็นตัวแทนมีแค่ความรู้สึกเท่านั้นที่เราแชร์แค่กอดเธอและแค่คนที่เราแค่พูดถึงเราสำหรับฉันมันไม่แท้ถ้าไม่โอเคทิ้งฉันไปเล
บีทก็มาแบบมันๆ นะครับหน่อยๆนะครับผมนะ ออร์แกนิกมาแล้วครับผม
ย
เป็นเพื่อนกันพอไม่ต้องหาคำตอบ
ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมนะออร์แกนิก
ในท่วงทำนองจริงอยู่ที่ใจเธอเจ็บแต่แม่งปลอมปลอมเธอแค่กำลังสนุกในโลกจ ลองและตอนนี้กูเมาอยู่ก็เช็คไปชีวิตที่มีแต่สิ่งที่อยากลองและจะไม่ได้เมาหัวจะเจ็บตายคนรอบตัวกูกำลัง get high สบายใจได้เลยฉันไม่ได้โกรธเธอเป็นความผิดฉันไม่มีใครโทษเธออยู่ในโลกเดิมที่มันวุ่นวายปล่อยให้ความรู้สึกมันเลยตัดสินใจ
Get high เฉย
ฉันนี่เขาไม่อยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเป็นคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำแต่เธอรักฉันเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอไว้ fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย
สนุกดีนะครับเพลงนี้
เป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค่ ไม่มีสักคน
วีสุดมาแล้วครับ
รักได้ก็คน นับตั้งแต่นั้นก็เป็นคนไร้รัก ที่ไม่มีวิฟ้านั้นมีบางไหมครับ ฉันว่ามันคง แต่ฉันเองก็ไม่ ว่าถ้าใครมาหาแล้วฉันจะไม่ฟัก แต่เธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะรักลืมเธอไม่ง่ายเลย ฉันเลยต้องจมเติมอย่างง่ายกว่า เสร็จแล้วก็วน every night จนนาทีสุดท้าย yeah if me alone กูจะ fight ก่อนกูจะตาย
โอเคครับเพลงก็ได้จบแล้วนะครับผมนะเราไปฟัง คอมเมนต์อะไรกันต่อเลยครับผมเชิญเลยครับ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมเพลงก็ได้จบไปแล้วนะครับ เพลงเนี่ยอาจจะสื่อว่าแบบ เธอมาทำให้ฉันแบบหมดหัวใจอะไรแล้วประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเธอมาทำแบบเฮ้ยไม่ใช่ถ้าเธอแก้เหนือทำไมเนี่ยถ้าเธอแบบ มาทำแบบหักอกฉันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพลงอาจจะสื่อความหมายประมาณนี้นะครับผมนะถ้าผมแปลเพลงผิดไปตรงไหนก็ต้อง ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะก็ นะครับผม เนี่ยก็แบบ ถ้าไม่รักก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าไม่ต้องมา ต่อสายสัมพันธ์อะไรหรอกนะครับผมนะก็เป็นแค่เพื่อนกันดีกว่านะครับผมนะ โอเคการ reaction เพลงนะครับผมนะก็ได้จบกันไปแล้วนะครับผมนะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะและสำหรับคนที่ อยากให้ผม reaction เพลงอะไรหรืออยากให้ทำอะไรอีกนะครับผมนะให้ทำแบบ คลิปแบบแนวไหนอีกนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผม กราบสวัสดีครับ